สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ พัสดุส่งอะไรมาน่ะ แกะกันนะคะ วันนี้มา2อันเลย นี่นะคะ อันแรกเลยหัวทิ่มนะคะ มาจากสลามสนุกนะคะ อันที่2คนเดิมค่ะ DIY Squishy นะคะ ได้มา2ห่อเลย ไปแกะกันเลยนะคะ แกะห่อแรกก่อนนะคะ ความรู้สึกว่ามันห่อใหญ่มาก เดี๋ยวนะคะ อุ้ย ได้เจ้าตัวนี้ โอเคนะคะ นี่ แกะออกมาได้แล้ว เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ น่ารักมากๆเลย ไปดูกล่องที่2กัน นี่ DIY Squishy แกะกัน ส่งมา2รอบไปนะคะ เมื่อวานก็ได้ เมื่อวานเราก็รับพัสดุของเขา วันนี้ก็รับอีกแล้ว โอ้ย มีแม็กจิ๋วด้วย น่ารัก นะคะ มียางมัดผมนะคะ ก็น่ารักมากเลย ยืดยืดยืดสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย